งั้นปิดกิจการกับยื่นฟื้นฟูกิจการจึงไม่เหมือนกันนะมันปิดกิจการก็คือยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับจาก
อืม
ของกองทุนประกันวินาศภัย แต่ถ้าฟื้นฟูกิจการก็คือรอรับจากบริษัทว่าเมื่อไหร่ที่เขาหาเงินมาใช้ได้เราได้ยื่นเคลมไว้แล้วยื่นเคลมก่อนตัวนี้ไปรับจากกองทุนประกันวินาศภัยได้เลย
อืม มาครับวันนี้นอกเรื่องหุ้นกันอีกแล้วรู้สึกหลังๆนี่เริ่มนอกเรื่องหุ้นบ่อยจังเลย
นะครับช่วง พักกลางวันเดี๋ยวหุ้นไว้คุยตอนเย็นให้สรุปแท่งเทียนเดย์ให้มันจบของวันจันทร์วันนี้ก่อนแล้วค่อยคุย
อืม
นะครับ
ครับจริงๆวันนี้มีประเด็นร้อนนะอาจารย์ค่อนข้างเดือดเลยแหละประกันโควิด-19 เจอจ่ายจบของสินมั่นคงกลายเป็นเจอไม่จ่ายแล้วก็ไม่จบแล้ว
คือเจอว่าต้องจ่ายเลยทำท่าจะจบตอนนี้
<laughs> จบนี่หมายถึงตัวบริษัทนะครับที่จบ
ใช่ก็คือ
สู่ขิต
นะ ก็ ตามกันนะครับประกันโควิด -19 นะครับการประเมินความเสี่ยงที่ผิดพลาดของบริษัทประกันในวินาศภัยในประเทศไทย
ครับ อืม
ก็ก่อนหน้านี้ก็ปิดกิจการไปแล้ว 2-3 บริษัทนะ
ครับใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นของอาคเนย์ไม่ว่าจะเป็นเดอะวันใช่ไหม
ใช่ครับ
ของเอเชียไทยประกันภัยอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้โห
นะครับ ก็มีปิดไป
คือ
2-3 บริษัทแล้วล่ะ
คนที่ผมรู้จักอะครับ ซื้อโควิดซื้อประกันโควิด-19ไว้2ฉบับมันโดนของดีวันกับอาคเนย์มั้ง <laughs> ไปทั้งคู่เลย
ก็ ซื้อได้แม่นยำ
<laughs> ซื้อมัน
จริงๆคล้ายๆนะของผมก็คล้ายๆนะผมซื้อของ ผมมีของเดอะวันแล้วก็มีของ สินมั่นคง
อืม
ก็มีทั้งสองบริษัทเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็หมดอายุไปก่อนที่เขาจะมี
<laughs> อ๋อ
ไม่ได้ติด เชื้อกับเขาด้วยเลยไม่ได้เป็นกรณีอะไรกับเขานะ
อืมครับผมมาเป็นกรณีกับสินมั่นคงอยู่เนี่ย
อ๋อพี่มิกมีกรณีเขาเลย
ใช่ครับเป็นหนึ่งใน300,000ที่สินมั่นคงยังไม่จ่ายนะครับ
300,000 กรมธรรม์ใช่ไหมตอนนี้โดยประมาณใช่ไหมที่ยังไม่ได้จ่ายนะ
ใช่ครับประมาณ 300,000 ประมาณ350,000ครับ
350,000เราลองคูณถ้าคูณที่รายละแสนเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โห คือคิดเลขตัวเลขจะไอ้นี่ไหวไหมเนี่ย
เครื่องคิดเลขไม่น่าจะพอคูณแล้วมั้งใช่ไหม
ไม่น่าจะพอคูณ <laughs> ไม่พอคูณจริง
อาจจะต้องใช้เครื่องคิดเลขเป็นเที่ยวเลยแหละพอคูณไหม
ๆไม่พอครับไม่พอ
พอใช่ไหมลองดูซิว่า300,000น่ะใช้ของ financial คูณดูที่
อืม
คูณด้วย100,000ครับ ก็คือทั้งหมดอยู่ที่ 35,000 ล้านนะ
อืม
35,000 ล้านถ้าเราไปจ่องบเงือบการเงินของสินมั่นคงก็เนี่ย
ครับ
คือขายทุกอย่างขุดเสาผงเสาเข็มตึกเขาไม่เรียบร้อยแล้วนะโถส้วมมาประมูลให้หมดเนี่ยไม่พอจ่ายหรอกนะ
จะเอาอะไรไปพอจ่าย
งั้นทางออกของสินมั่นคงในตามบริษัทนะก็จะมีอยู่แค่2ทางออก
อืม
ทางออกแรกคือตามเพื่อนๆไป
เจ๊ง
ก็ปิดกิจการไปเลยนะ ส่วนทางออกที่สอง
อือฮึ
ซึ่งเขาเลือกทางออกที่สองก็คือเลือกขอฟื้นฟูกิจการตอนนี้
ก็เลือกได้ดีนะครับ
ก็คือการฟื้นฟูกิจการนี่เป็นทางเลือกที่ขอสู้ต่อพูดง่าย
อืม
ๆสำหรับเขาอะเก๋นะเป็นการขอสู้ต่อที่สำหรับลูกค้าผู้ถือกรมธรรม์หลังนี่ต่างกันไหมระหว่างปิดเขาปิดกับเขาทำแบบนี้
ครับ อืมครับ
มาเดี๋ยวแจกแจงให้ฟังกันคร่าวๆนิดนะ ถ้าเขาปิดกิจการ ลูกค้าจะทำไงครับผู้ถือกรมธรรม์จะทำไง
อืม ก็โดนลอยแพครับ ใช่ไหม
ถ้าเขาปิดเป็นแบบนี้แยกเป็นสองส่วนนะ
ครับ
กรมธรรม์ที่ยื่นเคลมไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่เขาไปจะปิด
อืม
คือ ตรวจพบเจอโควิดแล้วก็ยื่นขอเคลมกันไว้แล้วนะ
อืม
ชุดพวกนี้จะได้รับความคุ้มครองจากกองทุนประกันวินาศภัย
อืม
ก็กองทุนประกันวินาศภัยจะมารับช่วงรับผิดชอบจัดการให้
ครับ
คือมีค่าสินหายสินหงสินไหมที่เสียหายไว้ถ้าไม่เกิน1 ล้านต่อราย กองทุนประกันวินาศภัยก็จะรับผิดชอบ
อืม
มาจัดการให้
ครับ
โอเคไหม ส่วนเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน เพราะว่าเงินกองทุนประกันวินาศภัยเองก็หมดแล้วกันตอนนี้
เกลี้ยง
หมดแล้ว ตอนนี้กองทุนประกันวินาศภัยก็ยื่นขอกู้เหมือนกันต้องหาเจ้าหนี้มาปล่อยกู้เพื่อรับผิดชอบไอ้ส่วนที่ต้องเคลมเหมือนกันตอนนี้ครับ
ครับ
แต่นั้นคือฝั่งของถ้าเกิดว่าปิดกิจการนะ
อืม
ก็ไปขอรับคนที่ยื่นเคลมมาแล้วนะครับก็ไป ติดต่อกองทุนประกันวินาศภัยเขาก็จัดการเรื่องนี้ต่อให้ครับส่วนเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ส่วนหนึ่งนะ
อืม ก็คือมีโอกาสได้
ส่วนฝั่งกรมธรรม์ที่ยังมีผลบังคับอยู่แต่ว่าไม่เกิดเหตุเรียกร้องอะไรเนี่ย เขาก็ให้สองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งก็คือมาขอรับเบี้ยประกันคืนตามส่วนนะ
อืม
เช่นสมมุติจ่ายเบี้ยไว้ 20,000 20,000นะ แล้วคุ้มครองมาแล้วครึ่งปี โอเคไหม
อ่าก็หายไปครึ่งหนึ่ง
เหลือครึ่งปีก็จะ หายไปครึ่งนึงประมาณนั้นก็คุ้มครองแล้วครึ่งแฟร์ๆนะใช่ไหม
อ่าครับ
ประมาณนั้นโดยประมาณนะวิธีคิด ส่วนบางคนก็จะเลือกใช้ไอ้เบี้ยประกันส่วนที่เหลือเนี่ย ไปขอซื้อนะครับไปขอซื้อไอ้ ประกัน ของวินาศภัยบริษัทอื่นที่มารับช่วงต่อที่ทางคปภ.เขาจัดให้มารับช่วงต่อไป
อืม
นะครับ ส่วนประกันโควิดแน่นอนว่าไอ้บริษัทรับช่วงต่อเขาก็ไม่รับช่วงในเงื่อนไขเดิมนะ แต่พอไปเจอจ่ายจบเขาก็ไม่กล้ารับต่อเหมือนกัน
ใครจะไปกล้ารับนะครับ <chuckles>
เขาไม่ได้รับต่อนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะไปซื้อรูปแบบอื่นเช่นซื้อโคม่าซื้อตายจากโควิดอะไรก็ว่าแล้วแต่เขาจะรับนะ
อืมครับ
หรือจะแปลงไปซื้อเป็นประกันรถประกันบ้านอะไรก็ว่ากันแล้วแต่บริษัทมันก็จะรับไป ครับ นี่ก่อนที่ปิดกิจการนี่ฝั่งของลูกค้านะ ส่วนฝั่งของลูกหนี้เอ้ยเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ <chuckles>
อื่นๆทั่วไป
อืม
นะเรามีเจ้าหนี้อื่นด้วยใช่ไหม
อืม
เขาก็มีไงเจ้าหนี้ซัพพลายเออร์เขามีนะไม่ใช่ว่าบริษัทประกันเขาไม่มีเจ้าหนี้รายอื่นนะก็มีเหมือนกัน เจ้าหนี้รายอื่นทำไงเจ้าหนี้รายอื่นก็ไปดูว่าเมื่อเขาปิดกิจการแล้วเนี่ย ก็ไปยื่นขอรับชำระหนี้ที่ศาลเนาะ
ครับ
ที่กรมบังคับคดีที่ใช่ไหมว่า เขามีทรัพย์สินเหลือให้เคลียร์กันอะไรเท่าไหร่
อืม
จะไปดูนะครับประมูลมานะครับหม้อไหชามกะละมังอะไรของเขาว่าก็มีอะไรว่ามาใช่ไหม
ขายให้หมด
รถราประจำตำแหน่งรถประจำตำแหน่งผู้บริหารกระเบื้องหน้าตรงหน้าต่างไปถอดมาเขียนไหม
อืมครับ
นะครับคือนั้นถ้าเป็นฝั่งเจ้าหนี้นะ เจ้าหนี้อื่น
อืม
ๆนะทีนี้ฝั่งถ้าสินมั่นคงเขาเลือกออกทางของยื่นฟื้นฟูกิจการล่ะ ต่างกันยังไงครับนี่
อืม
ความแตกต่างก็คือเมื่อยื่นฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ยเขายังไม่ปิดบริษัทเพราะฉะนั้น เจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยก็จะยังถ้าสมมติศาลอนุมัติให้ฟื้นฟูกิจการได้เนี่ยเจ้าหนี้ทั้งหลายจะยังบังคับชำระหนี้เขาไม่ได้ในตอนนี้ เพื่อเปิดให้ก่อนให้โอกาสให้เขาไประดมทุนให้เขาฟื้นฟูกิจการแล้วมาชำระหนี้กันอีกทีหนึ่ง
อืมพักชำระหนี้ไปก่อน
ซึ่งก็ต้องทำแผนเสนอศาลว่าเฮ้ยแผนชำระหนี้แผนอะไรเขาเป็นยังไงแผนธุรกิจเขาเป็นยังไงศาลก็จะดูอีกทีนึง
ครับ
คือแน่นอนล่ะจะประเภทว่าจะมาขอบอกว่าไอ้ฝั่งของ หนี้สินที่ค้างอยู่ ก็จะทำแผนเคลียร์ภายใน 200-300 ปีศาลก็คงไม่ให้เห็นไหม
<chuckles>
มันก็ต้อง make sense กันในทั้งสองฝ่ายแหละใช่ไหม
ครับ
วิธีเคลียร์ของเรื่องนี้คือ ถ้าเขายื่นฟื้นฟูกิจการ แยกเป็นสองส่วนส่วนเป็นเจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์จริงๆของบริษัทประกันก็คือ ลูกค้าที่ถือกรมธรรม์นี่แหละเป็น เจ้าแรกที่ต้องได้เงินอ่ะเห็นไหม
อืม
พอเป็นเจ้าแรกที่ต้องได้เงินก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ล่ะที่เขารับปากว่าจะเริ่มทยอยเคลียร์ให้กันได้ เขาจะเคลียร์กันยังไงเป็นการผ่อนหรือเป็นอะไรกัน นะ ซึ่งเป็นไปได้ที่อาจจะอนุมัติให้มีการผ่อนจ่ายกันเช่น100,000 ทีนี้ก็จะได้เดือนละหมื่นเดือนอะไรก็ว่าไป
อืม
หรือเดือนละ 5,000 เลยก็ว่าไปใช่ไหม
ครับ
แต่แน่นอนคงไม่ได้คงไม่เคลียร์ลูกหนี้คืนกันลูกค้าที่ประกันโควิดคืนภายในปี2 ปีคงไม่ได้คิดว่า
น่าจะเกิน
น่าจะยากอยู่ คงยาก
นู่น 3-5 ปีนู่น
ครับ แต่ 4-5 ปีก็จะได้คืนกันหมดไปแบบนั้นนะ
อยู่ๆก็เป็นเจ้าหนี้ครับ <chuckles>
เท่นะเท่อยู่เป็นเจ้าหนี้ของบริษัทเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> อืม
ทีนี้ <coughs> ฝั่งของลูกค้าเนี่ยฝั่งลูกค้าถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขนี้ต้องบอกว่าลูกค้าก็จะมองว่าหลายๆคนจะรู้สึกไงถูกไหม
ใช่ครับโอ้โห fail มากตอนนี้ในกลุ่มเคลมประกันสินมั่นคงนี่แบบโอ้โหเป็นเดือดเป็นร้อนกัน
ก็บางคนรณรงค์กันเลยต่อไปนี้อย่าไปทำประกันบริษัทไหนทั้งนั้นไม่ทำประกันช่วงประกันชีวิตจะไม่ทำแล้วล่ะโอเคไหม
<chuckles> อันนี้เป็นความ <chuckles> อันนี้แบบ ไม่รู้จะเรียกยังไงดี <chuckles>
ก็เข้าใจได้เข้าใจฟีลลิ่งได้นะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ให้มุมมองให้สติกันนิดว่า สถานการณ์แบบนี้ถ้าเลือกที่จะไม่ประกันกับที่ไหนอะไรทั้งนั้นต่อจากนี้ไปในชีวิตต้องบอกว่า ก็จะต้องรับความเสี่ยงไว้ทั้งหมดในชีวิตเหมือนกันแหละ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ต้องแลก ต้องแลก
จะ ลามปามผ่านไปถึงบริษัทประกันชีวิตด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งไม่มีประกันแล้วตายมา
<chuckles> อืม
แล้วบริษัทประกันเขายังอยู่อ่ะใช่ไหม ครอบครัวเราไม่ได้อะไรเลยนะใช่ไหม
ครับ
ต้องบอกว่าฝั่งของประกันชีวิตจริงๆนะตั้ง หลายๆบริษัทก็อยู่50-70 ปีมาแล้วในประเทศไทยไม่มีปัญหาอะไรยังไม่มีบริษัทมีปัญหาหรอก
อืม
ซึ่งเขาก็มีบางคนก็บอกว่าเอาเงินไปฝากแบงก์ดีกว่าแบงก์ล้มอย่างน้อยยังได้1 ล้านถูกป่ะ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะว่าของจริงๆประกันวินาศภัยก็เหมือนกันแหละก็คือถ้าบริษัทเขาปิดอ่ะ คุณก็ได้กองทุนประกันวินาศภัยเคลียร์ให้รายละไม่เกินล้านเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเหมือนกันเคลียร์ไม่เกินล้านประกันชีวิตเหมือนกันนะ ถ้าเกิดประกันชีวิตบริษัทถูกปิดก็มีเหมือนกันก็มีกองทุนของเขาก็ไปเคลียร์ให้ไม่เกินรายละล้านเหมือนกันแหละ
ครับ
เขาเคลียร์ให้เหมือนกัน คล้ายๆกับของแบงก์แหละโอเคไหม
อ๋อ แนวแนวเดียวกัน
แนวเดียวกันเช่นเดียวกันถ้าเกิดบริษัทถ้าเกิดแบงก์มั่งเราไปเอาว่างั้นเอาเงินไว้ที่แบงก์ที่เดียวเลย เกิดแบงก์เขาขอยื่นฟื้นฟูกิจการขึ้นมาเอาละเงาไงคราวนี้
อันเนี้ยลำบากกว่าอีกนะ <chuckles> ลำบากกว่าประกันเจ๊งอีกนะ <chuckles>
อย่าลืมว่าประกันเนี่ยเราจ่ายเบี้ยประกันแค่ส่วนหนึ่งของเงินที่เรามีนะ
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าฝากแบงก์มันคือเงินทั้งหมดที่เรามีเลยนะเว้ย
ใช่ เงินอยู่ในบัญชี <chuckles>
ลดทั้งนั้นคนส่วนใหญ่เงินเราอยู่ในแบงก์เกือบทั้งหมดมีติดกระเป๋าไม่กี่ตังค์อยู่ปัจจุบันใช่ไหมมันโอนกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ Mobile Banking เออ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดแบงก์มีปัญหาขึ้นมาปั๊บเงินถูกฟรีทั้งหมดอยู่ในแบงก์นี่มันเกือบทั้งหมดนะใช่ไหมมันก็แตกต่างความเดือดร้อนต่างกันมากนะ
ใช่ครับ มีกรณีตัวอย่าง อย่างเช่น ตอน Hamburger Crisis ตอนนั้นคนแห่ออกไปถอนเงินกันจนแบงค์แทบเจ๊งอ่ะ
ก็ก่อน Hamburger Crisis ก็มีประเทศไทยไอ้วิกฤตต้มยำกุ้งไงตอนนั้นผมทำงานแบงก์นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ จนแบงก์บางแบงก์อย่างแบงก์กรุงเทพนะสำนักงานใหญ่ต้องถอนเอาเงินสดมากองหน้าเคาน์เตอร์โชว์ลูกค้าที่มีเงินนะ
<chuckles>
ลูกค้าจะแห่ถอนเงินนะ
เออ <chuckles> เล่นมุกนั้นกันเลยอาจารย์เถื่อนมาก
ใช่ ไม่รู้จะทำไงเชื่อมั่นว่า
<chuckles>
ต้องทำกันแบบนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
สำหรับเรื่องเคสของอย่างประกันนี่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าโอเคถ้า
ครับ
ฝั่งก็แล้วแต่ศาลเขาพิจารณาศาลคงฟังทั้งสองฝั่งเวลาส่งไปนี่คือฝั่งเจ้าหนี้ด้วย
อืม ครับ
เจ้าหนี้ซึ่งมีทั้งลูกค้ามีทั้งเจ้าหนี้รายอื่นด้วยที่ต้องมาฟังกันว่าเจ้าไง
อืม
เพราะถ้าฝั่งลูกค้าเลือกให้ปิดกิจการเจ้าหนี้รายอื่นเขาก็ไม่ได้รับนะไม่รับชำระหนี้
อืม
ถูกไหมก็ต้องรอไปรื้อเสาเข็มก็มาขายกัน
ใช่
ก็ต้องฝั่งของเจ้าหนี้ด้วยเพราะเขาเดือดร้อนเหมือนกันนะ ถูกไหม
อืมครับ
แต่เลือกไปฝั่งยื่นไปฟื้นฟูกิจการเนี่ย ทั้งสองฝั่งทั้งเจ้าหนี้ทั่วไปและทั้งของลูกค้าที่ถือกรมธรรม์อยู่ ก็ต้องได้รับชำระช้าออกไปซึ่งเมื่อไหร่ต้องไปดูว่าแผนฟื้นฟูนั้นมีแววจะสำเร็จไหมอีกทีครับ
อืม
นะครับนั้นก็บอกว่าแตกต่างกันระหว่างปิดกิจการไปเลยกับยื่นฟื้นฟูกิจการถูกไหมงั้นการยื่นฟื้นฟูกิจการนะบริษัทนะ
อืม
อยู่ต่อได้พนักงานบางส่วนก็ได้ทำงานต่อ ใช่ไหม
ครับ
แต่ฝั่งที่คาดหวังกันอยู่ ในเคลมประกันเจอจ่ายจบนี้ก็ ต้องเข้าใจฟีลลิ่งนะบางคนก็คาดหวังเงินตัวนี้แต่ที่ตกงานมาพอดีก็กูก็หวังตัวนี้เหมือนกัน
<chuckles>
บางคนก็ตอนที่เป็นโควิดมันก็หยุดกิจการนะบางคนเจ้าของร้านอาหารไปทำงานไม่ได้ไม่มีตังค์เด็กเสิร์ฟพนักงานนะก็ไม่มีรายได้ใช่ปะ
มันก็น่าเห็นใจนะครับ เออ
ก็น่าเห็นใจตัวนี้ครับ
แล้วค่าตรวจ RT-PCR ก็ไม่ใช่ถูกด้วย
ใช่อุตส่าห์ไปตรวจกันมาแล้วนะเท่าไหร่ละโดนไป
อืม อืม
2-3 พันใช่ไหมค่าตรวจใช่ไหม
ผมโดนไป 2,000 กว่า <chuckles>
ตรวจก็ตรวจเสร็จแล้วตังค์ก็ยังไม่ได้เคลมเครื่องยังไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็มาลุ้นกันแล้วครับระหว่าง ลูกค้าที่ถือกรมธรรม์คงภาวนาให้มันปิดๆซะ <laughs> ใช่ไหม
อืม <chuckles>
จะได้รับชำระเงินจากกองทุนประกันวินาศภัยส่วนจะได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
อืม
นะครับก็ลุ้นไว้เรากับเจ้าหนี้ทั่วไปที่หวังว่าโอเคมาดูที่แผนฟื้นฟูกิจการเขาเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้เจ้าหนี้
อืม
ผู้ถือบริษัทแล้วก็พนักงานก็อาจจะได้ลุ้นกันเฮือกต่อลมหายใจกันต่อนะครับก็มาดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหตุผลและหลักการหลักฐานที่ทาง
อืม
สินมั่นคงเขายื่นไปยังศาลเขาจะเชื่อศาลจะโอเคเห็นด้วยกับฝ่ายไหนนะ
อืม
ก็ไม่ได้ทุกเคสทุกกรณีนะครับที่ยื่นขอฟื้นฟูกิจการแล้วศาลก็ให้หมดนะ
อืม
ก็มาฟังเหตุฟังผลฟังหลักฐานเหมือนกันครับ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะการโควิดประกันเจอจ่ายจบนี่วินาศภัยเขาไม่ได้ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ได้รับนี่ใช่ไหม
หมายถึง
เออเขาไม่ได้รับประกันตรงนั้นนี่ครับใช่ไหมวินาศภัยอ่ะ
กองทุนประกันวินาศภัยเขารับหรือไม่
เขารับเหรอ
รับ
อือฮึ
ครับต้องรับให้
อันนี้แบบนี้คนก็ไปยื่นคัดค้านกันเพียบแน่เลยดิจารย์ <chuckles>
แน่นอนแน่นอนงานนี้มีคัดค้านแน่เพราะดูตามอันนี้ผมให้ดูในนะขอให้ดูในหลัก เพื่อดูหลักฐานของข่าวกันนะ พอเห็นข้อความไหมครับตอนนี้
อ่าเห็นครับ
นะครับข้อความก็จะบอกว่าเนี่ย ประกันอาคเนย์มีประกันเจอจ่ายจบอยู่ 890,000 กว่ากรมธรรม์นะครับตอนที่ปิดกิจการนะของไทยประกันภัยก็มีอยู่
อืม ครับ
279,000 กรมธรรม์นะครับเจอจ่ายจบนะครับ
อืม
เขาบอกว่านะครับ สำหรับกรมธรรม์ที่มีผลบังคับอยู่ก็ไม่ขอรับ เบี้ยประกันที่เหลือคืนจากกองทุนประกันวินาศภัยนะโดยจะคืนให้ตามส่วนของเวลาที่คุ้มครอง
อืม
หรือจะนำเบี้ยประกันไปแทนเงินสดเพื่อเลือกซื้อประกันภัยจากบริษัท วินาศภัยอื่นๆก็ได้ครับเห็นไหม
อืม
นะครับในนี้กรณีนะที่เขาปิดกิจการไปนะครับ
ครับ
ผู้ประกันภัยที่รับความเสียหายแล้วหรือคนที่ติดโควิดนะ
อืม
และได้ยื่นเรียกร้องความเสียหายไปแล้วนะครับให้ยื่นขอรับชำระหนี้จากกองทุนประกันวินาศภัยได้ครับ
อืม
ในกรณีที่ปิดกิจการไปแล้วโดยกองทุนจะเป็นผู้เข้ามารับช่วงจ่ายเคลมค่าสินไหมทดแทน ให้ผู้ประกันตามที่ได้มีการอนุมัติค่าสินไหมไปแล้ว
อืม
นะครับส่วนผู้ประกันภัยที่ยังไม่ได้ยื่น หรือติดโควิดแต่ยังไม่ได้เคลมประกันให้ยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากกองทุนประกันวินาศภัย โดยกองทุนจะพิจารณาจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามเงื่อนไขกรมธรรม์ให้ครับ
อ๋อ แปลหน่อยครับแปลหน่อยครับ
นะครับสำหรับคนที่
เผื่อ
นะ
หลายคนไม่เข้าใจ
นั่นก็หมายความว่าถ้ากรณีที่บริษัทปิดกิจการอย่างอาคเนย์หรือพวกไทยประกันภัยที่ปิดกิจการไปตอนนั้นนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราก่อนที่เขาจะยื่นเรื่องปิดอ่ะก่อนจะถูกคปภ.สั่งปิดเนี่ยเราได้ยื่นเคลมไว้แล้วใช่ไหม
อืม อืมครับ
ยื่นเคลมก่อนตัวนี้ไปรับจากกองทุนประกันวินาศภัยได้เลยนะครับ
อืม
ส่วน คนที่ยังมาติดโควิดแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นเคลมนะครับ
ครับ
เช่นกันก็ยื่นไปที่กองทุนประกันวินาศภัยเลยเหมือนกันนะครับ
อ้าววินาศภัยรับเละครับ
กองทุนประกันวินาศภัยเป็นผู้รับเองส่วน กองทุนจะมีเงินใช้ให้ประมาณไหนแค่ไหนไอ้นั้นก็ ว่ากันอีกทีครับ
อืมแล้วเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ <chuckles>
เพราะว่าในตอนนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้กองทุนประกันวินาศภัยเองก็เงินก็หมดเหมือนกันนะครับก็กำลังยื่นหากู้มาเพื่อที่จะ มาเคลียร์เรื่องพวกนี้กันอีกทีนะครับ
ครับ
แล้วก็กู้จะกู้เจ้าหนี้ไหนจะกล้าปล่อยให้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะกู้เสร็จไม่รู้จะได้คืนกันเมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะกองทุนประกันวินาศภัยก็ต้องไปเก็บไอ้เงิน
อืม
ค่าเขาเรียกว่าค่า สำรองที่เวลาบริษัทประกันภัยเขารับเบี้ยลูกค้ามันจะเขากันส่วนหนึ่งไปที่กองทุนประกันวินาศภัยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมาเก็บตรงนั้นอีกทีเพื่อชำระหนี้ในภายหลังครับ
อืมครับผม
งั้นปิดกิจการกับยื่นฟื้นฟูกิจการจึงไม่เหมือนกันนะมันปิดกิจการก็คือยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับจาก
อืม
ของกองทุนประกันวินาศภัย แต่ถ้าฟื้นฟูกิจการก็คือรอรับจากบริษัทว่าเมื่อไหร่ที่เขาหาเงินมาใช้ได้
อืม ก็คือได้แหละ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ
ก็คือได้แหละแต่ได้ทางไหนสักทางหนึ่ง
ครับ ก็ยังมีสิทธิ์ได้จากทางไหนสักทางหนึ่งสำหรับคนที่ยื่นเคลมไว้แล้วนะครับที่คนที่ติดโควิดไปแล้วนะ
อ่า ครับแต่ระยะเวลาไม่รู้ทั้งสองทางเลย
บอกไม่ได้ทั้งสองทางว่าได้เมื่อไหร่นะตอนนี้เขียนมานะครับ
อืมครับ
นะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ
ครับ ก็กรณีของสินมั่นคงก็
เอาข้อมูลของ นะครับ
ตอนนี้ก็ น่าจะออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละครับเนาะใช่ไหมอาจารย์ ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ก็ลุ้นกันตามนี้ว่า ถ้าศาลเขาไม่อนุมัติให้ฟื้นฟูกิจการเราก็ไป เรียกร้องต่อ
อืม
กองทุนประกันวินาศภัยได้ครับ
อืมครับ
แต่ถ้าศาลเขาอนุมัติฟื้นฟูกิจการก็มาดูว่า เขาจะมีแผนส่งไปที่ศาลแล้วว่า เขาจะชำระไอ้ตัวนี้ให้เราเมื่อได้เมื่อประมาณเมื่อไหร่เขาจะมีแจ้งนะครับตรงนี้
อืมครับ
ครับ
โอเคสำหรับคนที่ ซื้อเจอจ่ายจบของสินมั่นคงไว้ตอนแล้วก็ของตัวอื่นๆที่ปิดไปแล้ว ก็ดูคลิปนี้ได้เนาะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ อ่ะ
ก็ดูประกอบเป็นแนวทางได้นะครับแต่ส่วนจะช่วยสบายใจขึ้นได้ไหมอันนี้ไม่รู้
คือดูแนวทาง
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ประเทศไทยไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
อืม
ก็เอาใจช่วยให้รอดพ้นให้ได้อย่างที่อยากได้กันทุกฝ่ายนะครับ
อืมครับคือดูกันเป็นแนวทางเอาไว้เนาะ
ครับ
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 โอเค
ก็เข้าไปค้นหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์หรือเพจของคปภ.นะครับ
อืม
ได้นะครับเรื่องนี้ครับ
โอเคครับ
ตามได้ทางนั้นได้ครับนะครับ
อืม
โอเคนะครับก็
เจอ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ
ครับ โอ
ช่อง Satang Plan นะครับมุ่งมั่นนำคุณสู่อิสรภาพทางการเงินเราจะมีความรู้ ข้อมูลด้านการบริหารเงินทุกๆด้านไม่ใช่แค่การลงทุนนะครับมาให้พวกฝากเพื่อนๆกับพวกเรานะครับที่เป็น ดูว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ โอเคแล้ว
อืมครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ